สนับสนุนโดย ยาสีฟันสมุนไพรแอสตราแซน ที่มีส่วนผสมของเปลือกมังคุดสกัด สาหร่ายแดง และสมุนไพรที่มีประโยชน์มากมาย สินค้าดีมีคุณภาพจากบุญมาพันดวง ไม่ต้องห่วง เชื่อถือได้
เอ้า คือบ่มีบาดแผล จันตดจันตด จันตด บ่ถือกบ่ถือก มันสุยตอนนั้น
บ่
เออ
โอ้ยว่ามันถึกยิง
เจ้าห้อยผ้าหยังนั่น
ไปยิงงาน
เอ้าใส่ละผ้า
ข่อยบ่ได้เขียนพระ ข่อยฟังตะกรุด
บ่
ใส่ล่ะ บักโจร
ไปแล้วมันไปแล้ว
บักโจรไปใส่ล่ะ
มันแล่นไปพุ่นล่ะ ขอโทษไปแล้ว จำหนาด้วยได้
โอ้ย โอ้ย ข่อยอยู่ครบบ่ล่ะ
ครบครบครบมันแล่นไปแล้วตัว
โชคดีนะ โจรมันกระจอก มันบ่สามารถลักควายไปได้ ดูพี่
ฮะ
ข่อยคิดออกแล้ว
คือหยังวะ
อย่าปาก เออเจ้าเฮ็ดตามแผนผมรถ
ฮัลโหล ฮะ อีหยังก็ไอ้นาย ไอ้โตถึกยิงวะติ ไปหวาน ไอ้นายว่าไอ้โตถึกยิงตายโจรลักควายไปไปเออซ้ำนี่ละ
คนตายตีงัวได้เป็นบ้าบ่
มดกัดข่อย
นอนลงไม่ยำได้ฝนสิมาแล้ว
มดกัดข่อย
โอ้ยฝนตัดหัวเอาได้ฝนสิมาแล้ว
ไอ้โตเป็นหยังเกาะ
ถือโจรลักควายยิง
โอ้ยอาย บ่น่าเอาชีวิตมาถิ่มไว้กับควายเลย ให้โจรลักไปแล้วก็แล้ว
โอ้ยมึงบักโตดบ่น่าเลย
เอื้อย เอาผัวใหม่ก็ได้
ฮะผัวใหม่ติ ก็ดีคือกันเด้ล่ะเนาะ
ไม่ได้ติ
จานโตด จานโตด
ไอ้โต๊ด เจ้าตัวข่อยแม่นบ่นี่
โอ้พอดีกูมีธุระพอดีโอ้ยเนี่ยใส่ไปซื้อของ
เจ้าหยุดเลยแต่ได้
ไปก่อนเนี่ยช้า
ตัวข่อยตีพวกเจ้านี่
ฮะไอ้ไหน ทีมคอยพระเจ้า
บ่ต้องเลยเจ้าคิดตัวข่อยบ่
โอ้ย
ตัวข่อยบ่
โจรมันปล้นควายอีหลี
โจรยุดไส
มันไปแล้วมันยิงไอ้บ่เขานี่
ไปทางใด
ตัวกระเบื้องนั่นนี่ นี่ตัวเบิ้งบ่มีนี่นี่มองนี่ไอ้ได้ทางเนี้ย
ใส่ ว่าเจ็บเจ็บบอก
ไอ้ได้ทางเขาเนี้ย
ว่าต้องไปกลับมาเดี๋ยวนี้
กลับไปเด้
ในหนึ่งวันไม่ว่าคุณจะเจอแดด เจอมลภาวะ งานจะหนัก เหงื่อเยอะทำให้คุณไม่มั่นใจ อย่าลืมทำความสะอาดผิวหน้าและผิวกาย ด้วยสบู่เยื่อไผ่ชิงหลิง ที่นำสมุนไพรมาผสมผสาน ไม่ว่าจะเป็นเยื่อไผ่ ว่านนางคำ ธนาคา ขมิ้น มะละกอ และสมุนไพรอื่นๆ อีกหลายชนิด ทำความสะอาดผิวหน้าก้อนละ 79 บาท ทำความสะอาดผิวกายก้อนละ 59 บาทเท่านั้น โทรสั่งซื้อได้ที่ 0856471234 หรือ 0803249222